สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชมรถสวยพร้อมใช้งาน 1 คันนะครับ มือเดียวป้ายแดงครับ กับ Toyota Vios นะครับ เครื่อง 1,500 เกียร์ Auto ปี 2011 มือเดียวครับ รถสวยสมบูรณ์ทั้งคันนะครับ คันนี้ไม่เคยชนครับ นี่เลยครับ ชุดแต่งรอบคันสภาพสวยๆ แต่งแบบ clean ๆนะครับ ไม่ได้แต่งเครื่องนะครับ แต่งสวยชุดแต่งแบบนี้นะครับ สภาพงามมากๆนะครับ ใครกำลังหารถใช้งานนะครับ สาย clean สวย นี่เลยครับ ทนทานดูแลง่ายใช้กันได้ยาวๆแน่นอนนะครับ ผ่อน 3,900 โดยประมาณ ผ่อนได้ 6 ปีนะครับ จัดไปเลยครับ 185,000 บาทนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทยครับ บริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยครับ รับประกันได้รถทุกคนนะครับ เครดิตดี รอรับรถได้เลยครับ ออกรถ0บาทก็ยังได้นะครับ ใครสนใจอยากได้ใช้งานนะครับ สวยแบบนี้นะครับ ชุดแต่งงามๆสภาพยอดเยี่ยมนะครับ เกรด A มือเดียวป้ายแดง เป็นโฉมไมเนอร์เชนปี 2011 นะครับ เกียร์ Auto เครื่อง 1,500 นะครับ 1.5J นะครับ Toyota Vios นะครับ สวยหรูทนทานดูแลง่าย ใช้กันได้ยาวๆนะครับ ยางใหม่แม็กใหม่นะครับ ใช้ได้ยาวเลยครับ รถสภาพสมบูรณ์นะครับ ชุดแต่งรอบคันสภาพแบบนี้นะครับ ใครกำลังหาใช้งานนะครับ ภายในก็ประมาณนี้เลยครับ สวยมากๆนะครับ กระจกซ้ายขวาปรับไฟฟ้านะครับ ขึ้นลงไฟฟ้า 4 บานครบสมบูรณ์ มีจอมาให้นะครับ ไมล์แท้โดยประมาณ 140,000 กิโลเมตรนะครับ เน้นใช้งานนะครับ ทนทาน ผ่อนชิล สวย ใช้กันได้ยาวๆแบบนี้นะครับ อะไหล่การซ่อมบำรุงดูแลมีได้ทั่วไปไม่แรงไม่แพงนะครับ กับรถตลาดของ Vios แบบนี้ก็เป็นตัวเลือกเลยนะครับนำมาฝากนะครับ ใครกำลังหารถใช้งานนะครับ เน้นทน เน้นประหยัด เน้นใช้งาน เน้นใช้ยาวๆนะครับ ชุดแต่งใหม่นะครับ ยางใหม่ แม็กใหม่ล้อสภาพแจ่มจริงๆนะครับ แบบนี้นะครับ สุดคุ้มนะครับ นี่เลยครับ มือเดียวป้ายแดงใหม่แท้เกรด A นะครับ รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ สวยจริง สภาพดีจริง หาเอาไปใช้งานนะครับ งามมากๆนะครับ สีสวยเต็มภายในเบาะผ้านะครับ คันนี้สวยระดับนี้จะถูกใจสมาชิกหรือเปล่านะครับ บ้านไกลจัดส่งให้ได้ทั่วไทยนะครับ สมาชิกที่อยากจะจัดไฟแนนซ์นะครับ ไม่สะดวกเดินทางนะครับ ถ้าท่านติดตามช่องนี้อยู่นะครับ กล้าการันตีว่ารถสภาพเกรด A สวยสมบูรณ์ทั้งคันนะครับ ชุดแต่งรอบคันภายในงามๆภายนอกก็งามนะครับ การันตีไม่เคยชน การันตีไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำ ไมล์แท้แน่นอน คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็น ผมคัดและเช็คให้เรียบร้อย สมาชิกพิจารณาตัดสินใจกับงบประมาณและความชอบที่ท่านมีนะครับ นี่เลยนะครับ เน้นนะครับว่าผมคัดสวยเช็คสวยมาฝากนะครับ คัดไม่เก่งเช็คไม่ได้ จัดสภาพนี้ไปรับรองขับสวยขับหล่อสีขาวเงางามนะครับ ขัดเคลือบเรียบร้อยชุดแต่งก็เนียนๆนะครับ เรียกว่าเนียนและก็สวยมากๆนะครับ ภายในก็สวยระบบไฟฟ้าขับได้ไม่อายใครแน่นอนนะครับ ขับไกลขับใกล้ ขับได้ทั่วไทย ขับได้สบายใจขับไปเถอะครับ รับรองว่าสุดคุ้มนะครับสำหรับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานฝากไว้พิจารณานะครับ หรือไม่ชอบคันนี้ดูคันอื่นๆในช่องนะครับ กล้าการันตีการจัดส่งนะครับ การันตีการจัดส่งทั่วไทย รับประกันได้รถทุกคนนะ